คุณต๋อมในฐานะหัวหน้าพรรคชัยธวัชตุลาธน ตั้งแต่ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำ พิจารณามีการออกประกาศว่าจะเริ่มพิจารณาคดีนี้เนี่ยวันที่สิบสองก็คือวันพุธ
ครับ
เริ่มพิจารณา นะฮะซึ่งคุณตั้งความหวังว่าอยากให้ศาลอนุญาตให้มีการไต่สวน พยานและผู้ถูกร้องรวมถึงผู้ร้องก็ตามทีถูกไหม
ถูกครับ
แต่ก็ยังมีคำเตือนว่า อย่าไปแสดงความคิดความเห็น อาคุณชัยธวัชในฐานะหัวหน้าพรรคทำไมถึงตัดสินใจจะเดินหน้า
จริงๆศาลก็ เห็นว่าไม่ไม่สมควรที่จะแสดงความคิดเห็นที่จะไปเรียกว่าไปกระทบกับกระบวนการพิจารณาของศาลซึ่งเราก็เห็นว่าการที่เราชี้แจงอธิบายข้อต่อสู้ของเรานั้นมันไม่ได้ไปกระทบหรอกครับ
อืม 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 อืม
กระบวนการพิจารณาของศาลเนี่ย
อืม
นะเหมือนถ้าเป็นกระบวนการในศาลยุติธรรมเนี่ย เ, ช่นการไปแสดงความคิดเห็นไปกดดันพยานหรืออะไรแบบนี้เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมมันอันนี้ไปกระทบกระบวนการพิจารณาของศาล
อืม อืมอืม
นะครับแต่เราก็คิดว่าการแค่ชี้แจง
อืม
ว่าเราต่อสู้ในประเด็นอะไรบ้างก็คงไม่กระทบ นะครับ
อืม คุณพิธา มั่นใจในการที่จะแถลงเลย เหมือนเป็นการท้าทายไหม
ก็ <coughs> ไม่ท้าทายเลยครับ ก็เข้าใจแล้วก็รับฟังข้อกังวลของศาลรัฐธรรมนูญท่านใช้คำว่าอย่าใช้ความคิดเห็นที่อาจจะชี้นำสังคม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้เอาความคิดเห็น ผมเลยเอาแต่ข้อเท็จจริงกับเอาข้อกฎหมาย
อืม อืม
คือเอาแต่ facts กับ legal basis ไม่ได้เอาความคิดเห็นออกมาว่ามั่นใจว่าจะชนะแน่นอนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไม่ไม่เอาแบบนั้น
อืม อืม
ก็เอาเฉพาะข้อเท็จจริงที่มันเป็นมีที่มันเกิดขึ้น
อ่า อืม
ในเช่นระเบียบของกกตเอง อันนี้เป็นข้อกฎหมายใช่ไหมครับรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งศูนย์เรื่องอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญอันนี้คือข้อกฎหมาย
อืม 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 อืม
ซึ่งผมก็คิดว่าในขณะที่โดนเป็นผู้ถูกร้องเนี่ยมันก็มีสิทธิเสรีภาพระดับหนึ่งในการอธิบายให้กับสังคมเข้าใจ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราเป็นพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชน
อืม
สถานะผมมาจากประชาชนจำนวนหนึ่งที่เขาเลือกผมมาเนี่ย
ครับ
ผมก็น่าจะมีประชาชนก็มีน่าจะมีโอกาสที่จะได้รับรู้
อืม
ข้อเท็จจริง แล้วก็ข้อกฎหมายในมุมของผมที่เกี่ยวกับผม ไม่ได้พาดพิงไปถึงคนอื่นหรืออะไรยกเว้นว่ามันเป็นข้อกฎหมายที่ทางผู้ร้องเป็นคนร่างขึ้นมาเอง แต่ไม่ทำตามเป็นต้นก็ก็ต้องแสดงให้เห็นว่าคดีก้าวไกล
อืม อืม
มันต่างจากตอนอนาคตใหม่หรือไทยรักษาชาติยังไง เพราะว่าระเบียบมันเปลี่ยนไป
อืม
มันมีระเบียบที่เพิ่งขึ้นมาใหม่เกี่ยวกับการสิ้นสุดพรรคการเมืองโดยเฉพาะ
อืม
เมื่อกุมภาหกหกที่ผ่านมานั่นเอง
ของกกต
ของกกตเอง
กรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะเข้าประเด็นนี้นี่แหละแต่อย่างที่บอกไปก็คือไม่รู้สึกว่าเป็นการท้าทาย
อ๋อไม่แน่นอนครับเราเรารับฟังซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นผู้ใหญ่พอนะครับแล้วก็มี
อืม
maturity พอที่โอเค ถ้าเกิดเขากังวลว่าอย่าให้แสดงความชี้เห็นที่ชี้นำสังคมเป็นการกดดันศาลผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยพวกเราก็เป็นผู้ใหญ่พอที่จะเข้าใจ จึงได้ระมัดระวัง
อื
มีเก้าข้อเนี่ยจริงๆผมเน้นๆจริงๆก็แค่สามข้อซึ่งเป็นสามข้อที่ไม่ต้องใช้ความคิดเห็น
อืม ครับ
มันเป็นข้อเท็จจริง
อืม
มันเป็นข้อกฎหมายที่ใครๆจริงๆตอนนี้ Google เปิดก็ดูว่ารัฐธรรมนูญเขียนว่าอะไรระเบียบพวกนี้ก็
อืม
อยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วอะไรอยู่แล้ว
แล้วเมื่อวานพรรคก้าวไกลก็เผยแพร่คำ ชี้แจง
อ่าฉบับเต็มครับ
ฉบับเต็ม
ซึ่งจริงๆก็ สำหรับใคร
เผยแพร่เลยนะฮะคือที่ยื่นศาลยังไงเนี่ยเผยฉบับเต็มเลย
ใช่ครับซึ่งจริงๆสำหรับพี่น้องประชาชนที่สนใจในรายละเอียด
อืม
นะครับ รวมถึงนักเรียนกฎหมาย
อืม
นักวิชาการด้านกฎหมายก็แนะนำให้เข้าไปอ่านดูรายละเอียดเพราะในนั้นมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ ในข้อต่อสู้โดยเฉพาะเรื่องปัญหาเรื่องข้อเท็จจริงที่เรามีการโต้แย้งนะครับว่า
ครับ
ทำไม การกระทำ ของที่ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่ใช่การกระทำของพรรคแล้วก็ไม่ใช่การเป็นเป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครองหรืออาจเป็นปฏิปักษ์
อืม อืมอืม
นะครับซึ่งมันมันเยอะมากจนจริงๆไม่สามารถที่จะ เอามาพูดในตอนแถลงได้
ใช้เวลาสามสิบนาทีได้เพราะว่ามันข้อกฎหมายเยอะมากเจ็ดสิบ
อืม
ใช่ใช่
กว่าหน้า
อืม
ผมก็มีหน้าที่สื่อสารกับสื่อมวลชนเป็น press ก็ต้องสรุปขมวดเอาให้มันเข้าใจง่ายเหลืออยู่แค่สามสิบนาทีก็เลยเน้นๆ
อืม อ่ะ คือที่เราคุ้นชินสังคมเราคุ้นชิน ก็คือว่าปกติไปต่อสู้อะไรกันยังไงเนี่ยถ้าไม่ได้มีการไต่สวน ก็จะไม่มีใครรู้ ในศาลรัฐธรรมนูญ
ผมไม่แน่ใจครับผมศึกษาดูอย่างในช่วงที่ตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถูกร้องอยู่หลายคนนายกก็ถูกร้องถูกไหมครับอะไรอย่างนี้ก็ดูว่าเขามีการแถลงหรือมีแถลงแนวทาง
อืม ครับ
ต่อสู้ไหมคือไม่มีใครเขาลงรายละเอียดในคดีอยู่แล้ว
อืม
ผมก็ไปเปิดดูเอ๊ะเห็นเจอในทางเศรษฐกิจก็มีความเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วย้อนไปในอดีตตอนอนาคตใหม่ก็ดีหรือตอน
ก็มีมีความเห็นมีความเห็น อืม
พรรคอื่นๆที่ตอนปีห้าห้า
อืม
ห้าหกช่วงนู้นน่ะก็เห็นว่ามีการแถลงสู้คดีกัน
อืม อืม
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันก็น่าจะเป็นสิทธิเสรีภาพธรรมดาของผู้ถูกร้อง
อืม อืม
ที่จะมีโอกาสพูดให้มันพอเหมาะพอดี
อืม
มีสัดส่วนเน้นข้อเท็จจริงเน้นข้อกฎหมายไม่ได้แบบไปบลัฟคนนู้นบลัฟคนนี้โดยการแสดงความคิดเห็นให้สังคมไปกดดันศาลอะไรอย่างนี้พวกเราไม่ทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็น่าจะน่าจะพอดีพอเหมาะไม่ได้ไม่ได้เกินเลยนะครับแล้วก็เป็นตรงไปตามอย่างที่ศาลท่านกังวลว่าอย่าเอาความคิดเห็นผมว่าโอ้ผมมั่นใจว่าคดีนี้ผมรอดอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างนั้นครับ
อืม อืม คือสาธารณะถ้ายกกรณีที่คดีล้มล้างการปกครอง <coughs> ที่ศาลมีคำวินิจฉัยสามสิบเอ็ดมกราคม
อือฮึ
ครั้งนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ ของสังคมไม่ได้หมายถึงคนในแวดวงนะคุณชัยธวัฒน์คุณพิธาจะไปสู้คดีถูกไหม
ครับครับ
สังคมเพิ่งจะรู้ในวันนั้นอ๋อมีเรื่องสสไปร่วมชุมนุม
ถูกครับ
มีเรื่องสสไปประกันตัว
ครับ
มีเรื่องเอานโยบายแก้หนึ่งหนึ่งสองไปหาเสียง
ครับ
มีเรื่องกรณีเสนอแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
แล้วศาลเห็นว่ายังไงผู้ถูกร้องต่อสู้ยังไง
ครับ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่รู้ทั้งหมด
ครับใช่เพราะว่าเรากระบวนการมันน่าจะประมาณต้นมกราหรือปลายธันวาตอนนั้นมันมีสองเคสคือมีไอ
ถูกไหมฮะ อ่า อ่า
ที วี ด้วย
อืม
แล้วก็มีเรื่องไอ้ มาตราสี่สิบเก้าในรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่ที่บอกว่าขอให้เตือนให้หยุด
อ่า
นะเพื่อจะล้มล้าง
อื อืม
ก็ต้องใช้โอกาสนั้นในศาลเนี่ยผมก็ขึ้นแล้วก็อธิบายว่าไอ้การประกันตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของสันนิษฐานว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน
อืม ครับ
คดีที่ดินพวกผมก็ไปประกัน
อืม
คดีชาติพันธุ์ พวกสสก็ไปประกันถือว่าเป็นปกติใช่ไหมครับหรือว่าการที่มีสมาชิกไปร่วมชุมนุมเนี่ยไปในนามกรรมาธิการนะครับรัฐมนตรียุติธรรมตอนนั้นก็ไปกับผมใช่ไหมครับคนที่อยู่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลตอนนั้นก็ไปกับผมในฐานะที่เป็นกรรมาธิการพัฒนาการเมืองบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ใช้โอกาสนั้นอธิบายว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเป็นอะไรเพราะว่ามันมีข้อกล่าวหาเนี่ยสี่ห้าข้อในพฤติกรรมอย่างงู้นพฤติกรรมอย่างนี้
อ่าคือทั้งหมดเนี่ยได้ ได้ไปชี้แจงในศาลตอนนั้น
ใช่ชี้แจง
แต่สังคมได้รับรู้ทั้งหมดเนี่ยเมื่อคำวินิจฉัยครั้งนั้นศาลรัฐธรรมนูญท่านหยิบเอามาว่าองค์ประกอบ ต่างๆแล้วก็เลยประมวลว่านี่คือการไปสู่การเซาะกร่อนบ่อนทำลาย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ล้มล้างการปกครอง
ครับ
แล้วสั่งให้หยุดการกระทำ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือที่ค้างเอาไว้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วกกต.เอาตรงนี้นี่แหละ
มาเป็นวัตถุคดี
คำวินิจฉัยเมื่อสามสิบเอ็ดมกราคมของศาลรัฐธรรมนูญ
ถูกต้อง
โดยไม่มีการแจ้งคุณแล้ว
ไม่มีครับไม่ได้แจ้งผม
แล้วไม่ได้มีการไต่สวนอะไรเพิ่มเติม
ไม่ได้มีการไต่สวนครับ
ไม่รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม
ครับ
แล้วส่ง
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญขอให้ยุบพรรค
ครับ
และตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคสิบปี ถูกไหม
ครับ
ซึ่งเมื่อวานพอคุณแถลงประธานกกต.ก็บอก
ครับ
ว่า
ก็กกตท่านกกตประธานนะครับก็บอกว่าการดำเนินการของกกต
อืม อืม
เป็นไปตามระเบียบการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม
ไม่ใช่การดำเนินการตามระเบียบสืบสวนไต่สวนนะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือ
อืม
fact collection
อืม
นะครับไต่สวนก็คือ investigate นั่นแหละมันต่างกันใช่ไหมครับคราวนี้ก็อย่างที่ก็ตรงเลยครับต้องขอบคุณท่านประธานที่ออกมา
อืม ครับ
confirm นะครับการแถลงข่าวของเราเพราะผมใช้ระเบียบคณะกรรมการเลือกตั้งผ่านเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองมาตราเก้าสิบสามมาตราเก้าสิบสองซึ่งในข้อเจ็ดเขียนไว้ชัดเจนครับว่าในการดำเนินการตามวรรคหนึ่งของข้อเจ็ดนั้นต้องให้โอกาสพรรคการเมืองมีโอกาสรับทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอมีโอกาสได้โต้แย้งด้วยนะแล้วก็แสดงพยานหลักฐานของตนก่อนที่จะส่งศาลรัฐธรรมนูญ
เอาอย่างนี้
ก็ก็ตรงแล้วก็ตรงกันท่านพูดถูกว่ามันคือกระบวนการที่มันเกี่ยวข้องกับตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่ใช่ไต่สวนซึ่ง
แต่ท่านไม่ทำตามระเบียบของท่านเอง
ตรงนี้เนี่ย ถูกต้องท่านท่านพระผ่านข้อเจ็ดตรงนี้
อ่า
จริงๆ
ไปใช่ไหม
คือ
จริงๆจริงๆน่าสนใจเพราะว่า ประธานกกตนี่พูดต่อนะครับว่าคือทำตามระเบียบแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยกรณีนี้กกตมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
อืม
เชื่อเชื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเลย
อืม ใช่ครับ
นะเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าแต่ถ้าไม่ถ้าไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม
และรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนี่หมายความว่าจริงๆประธานกกตก็พูดค่อนข้างขัดแย้งนะครับบอกว่าปฏิบัติตามระเบียบแล้วแต่เนื่องจากว่ามีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วก็ กกต.ก็เลยเชื่ออันนี้เป็นหลักฐานเลยว่า ว่า มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าใช่ไหมมีหลักฐานควรเชื่อได้ว่าเรากระทำผิด ก็เลยส่งศาลรัฐธรรมนูญเลยโดยที่ไม่ได้มีกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
อ่า
ซึ่งอันนี้หมายความว่าไงครับ
อืม
หมายความว่า คือ เอ่อคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับ ไอ้กระบวนการเกี่ยวกับเรื่องการยุบพรรคเนี่ย
อ่ะผมอยากอย่างนี้เอาง่ายๆเลยนะ คือคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกตบอกนะฮะ คือยุบพรรคมันมีสองกรณี
ใช่ครับ
กรณีหนึ่ง ก็คือเป็นการดำเนินการตามระเบียบสืบสวนไต่สวน ถ้าเทียบเคียงกับตอนนี้ที่มีคดีอยู่คือกรณีภูมิใจไทย
ครับ
อ๋อ
อันนี้เนี่ยจะต้องสืบสวนไต่สวนเพราะมันยังไม่มีข้อยุติ
อืม
อันนี้ในมุมประธานนะ
อืม
กับอีกทางหนึ่งก็คือดำเนินการตามระเบียบว่าในการตรวจสอบข้อเท็จจริง อันนี้เนี่ยคุณอิทธิพรอ้างว่าไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ ผู้ถูกร้องทราบ มันมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว มันก็เลยเกิดขั้นตอนนี้คุณชัยธวัชว่าไง
ซึ่งนี้มันมันค่อนข้างคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งคือระเบียบว่าด้วยการไต่สวนสืบสวนที่
เออ
ที่ ทางกกต.พูดถึงเนี่ย
อืม
มันเป็นระเบียบสำหรับที่จะเอาไว้ พูดง่ายดำเนินคดีทางอาญากับพรรคการเมือง
อืม ครับ
นะครับเช่นไปผิดพรบเลือกไปผิดกฎหมายเลือกตั้งผิดกฎหมายพรรคการเมือง
อืม
แล้วก็กกต.ก็ยื่นฟ้อง
อืม
ในข้อหาทางอาญา
ครับ
นะครับ แต่ไอ้ระเบียบว่าด้วยการไอ้ นี่นะครับ รวบรวมพยานหลักฐานตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย
อืม
เป็นระเบียบที่เพิ่งออกมาเมื่อปีหกหกปีที่แล้วนี่เอง
อืม อืม
สำหรับที่จะรองรับการยื่นยุบพรรคโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับการยื่นยุบพรรคโดยเฉพาะ
อืม
ซึ่งการยื่นยุบพรรคโดยเฉพาะเนี่ยก็คือมันมีสองมาตรา
อืม
ในกฎหมายพรรคการเมืองก็คือมาตราเก้าสิบสองกับมาตราเก้าสิบสามใช่ไหมครับมาตราเก้าสิบสองบอกว่าเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
อืม อืม อืม
พรรคการเมือง ทำผิดพูดง่ายๆตามที่ระบุไว้เนี่ยก็ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรค
อืม
เสร็จปุ๊บมาตราถัดมาก็คือเก้าสิบสามก็จะเขียนต่อ ในแง่กระบวนการนะครับว่า
อืม
เมื่อความปรากฏต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองว่าพรรคการเมืองไหนเนี่ยไปกระทำตามมาตราเก้าสิบสองเนี่ยก็ให้นายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ยไปรวบรวมข้อเท็จจริง
อืม
และก็พยานหลักฐาน
อืม
เพื่อเสนอให้กกต.พิจารณา
อ่า
ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กกต.กำหนด
อืม
ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับก่อนก่อนก่อนปีหกหกเนี่ย
อืม
กกต.ไม่มีระเบียบมารองรับสำหรับกระบวนการที่จะ
รวบรวมข้อเท็จจริง
รวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงในกรณียื่นยุบพรรคโดย
อืม
อ่า
เฉพาะ
อืม
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปบอกว่าให้ไปใช้ระเบียบการสืบสวนไต่สวน
อืม
ในกรณีที่จะฟ้องอาญาพรรคการเมืองเนี่ย เป็นโดยอนุโลม
อ่ะไปใช้โดยอนุโลม
ไปโดยอนุโลมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยคดียุบพรรคอนาคตใหม่เป็นแบบนี้ เพราะเราก็เคยร้อง เคยเคยเคยแย้ง
ไอ้นั้นเรื่องเงินบริจาค
อืม
อ่าเคยแย้งแย้งต่อศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันว่ากกต.เนี่ย ดำเนินการเนี่ยโดยยื่นคำร้องโดยไม่ชอบเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นว่าชอบแล้วเพราะเพราะ
อืม
กฎหมายบอกว่าให้ใช้โดยอนุโลม
อืม
ไม่ต้องใช้ทุกข้อนะครับดังนั้นเนี่ย ก็แล้วแต่กกต.จะใช้ข้อไหนดังนั้นก็ไม่มีปัญหาแต่
แต่ตอนนี้มาออกระเบียบโดยเฉพาะแล้ว
อ่าเอาแล้วพอแล้วนะครับ
ครับ สิบสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกหก
ซึ่ง
มาตราเก้าสองมาตราเก้าสาม
อืม
ซึ่งระเบียบนี้นะครับ ก็อย่างที่คุณพิธาบอกก็คือว่ามันก็ต้องเริ่มแต่ว่าถ้าเกิดเอาละมี
อืม
มีความปรากฏว่าพรรคการเมืองอาจจะกระทำผิดใช่ไหมครับเขาก็ต้องบอกว่างั้นนายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ยก็ให้ไปรวบรวมข้อเท็จจริงตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นซะเจ็ดวัน
อืม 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 อืม
นะครับเสร็จปุ๊บถ้านายทะเบียนเห็นว่าเอ้ยมันมันมีมูลพูดง่ายๆนะครับก็ให้ไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมารวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริง
อืม
แล้วในกระบวนการนี้ก็ต้องมาแจ้งพรรคการเมืองที่ถูกร้องเพื่อให้เราได้มีโอกาสโต้แย้งข้อเท็จจริง
อืม
ก่อนที่จะ ไปเสนอรายงานต่อกกต.ให้พิจารณาว่าจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ทีนี้ที่ประธานกกต.บอกว่า
อืม อืม
ก็มันมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้วนี่คดีที่แล้วเนี่ยก็มีหลักฐานไม่ไม่ต้องไปรวบรวมข้อเท็จจริงแล้วนะครับยื่นเลยเนี่ยคือถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ
ครับ อืม อืม
สิ่งที่กกต.ต้องทำก็คือว่าดำเนินการตามระเบียบนี่แหละครับแต่มีข้อเท็จจริงเดียวถูกไหมครับ
อืม อืม
ก็ให้มีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ใช้ ข้อข้อพยานหลักฐานข้อเท็จจริงจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ
อืม
ก็ให้มาเสนอกกต.อ่าแล้วก็ มาแจ้งพรรคก้าวไกลว่าถูกร้องแล้วให้เราโต้แย้งเสร็จปุ๊บถ้ากกต.บอกว่าข้อเท็จจริงมันเพียงพอแล้วเชื่อได้แล้วใช่ไหมครับจากข้อเท็จจริงตามคำวินิจฉัยที่แล้วเนี่ยก็ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญก็แค่นั้นเอง
อ่า
อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าหลังจากที่ออกระเบียบมาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยกกต.เองเนี่ยจัดอบรมสัมมนาจัดเวิร์กช็อปให้พรรคการเมืองเนี่ยไปฟัง
อืม
ว่าด้วยระเบียบอะไรต่างๆรวมถึงเรื่องนี้ด้วย
อ๋ออ่ะ
ในในในการจัดเวิร์กช็อปอธิบายนะครับ
อืม
ก็เขียนแผนผังมาชัดเจนว่าพรรคจะถูกเวลาพรรคจะถูกร้องยุบเนี่ย
อันนี้ของกกตทำไว้เหรอ
ถูกต้องครับ
กระบวนการจะเป็นยังไงการถูกยุบตามมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ย จะต้องดำเนินการตามมาตรา เก้าสิบสาม และระเบียบใหม่ยังไงดังนั้นเนี่ย ในคำอธิบายของกกต.อย่างเป็นทางการมาโดยตลอดไม่เคยมีการบอกว่าสามารถก็อยู่ดีกกต.สามารถไปร้องศาลรัฐธรรมนูญได้เลยตามมาตรา เก้าสิบสอง
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยคือกกตแจ้งมาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีโอกาสให้โต้แย้ง
บอกไหมว่าเขาเขามีข้อเรื่องนี้เกิดขึ้น
ไม่มีครับ
แจ้งให้คุณทราบอ่ะยังไม่ต้องโต้แย้งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีไม่มี ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่แจ้ง
เราก็ทราบจากข่าวครับคือคือพี่ยุทธลองนึกอย่างนี้ถ้าเกิดประธานกกต.บอกว่า ถ้ากกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองทำผิด
อืม
ก็ยื่นยุบเลยตามมาตรา เก้าสิบสอง
อืม
ไม่ต้องไปทำตามมาตรา เก้าสิบสาม และระเบียบที่กกต.กำหนด
ครับ
หมายความว่ายังไงครับวันดีคืนดี
อืม
ประธานกกต.ดูข่าว
จะเชื่อแล้ว
เห็นคลิปอะไรสักอย่างบอกพรรคการเมืองนี้ทำผิด
ใช้ดุลพินิจเยอะขนาดนั้น
ปุ๊บเอาเชื่อแล้วนี่ เขียนคำร้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญเลยครับ
อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องผ่านกระบวนการ
อ่า
ในการรวบรวมพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักนะครับเป็นไปตามหลักกฎหมาย
ซึ่งซึ่งที่ท่านท่านผู้ชมกำลังเห็นขึ้นจออยู่นั้นเนี่ยครับ
อ่า อันนี้ที่คุณแถลงเมื่อวานเนี่ย
คือที่เราคุยกันเนี่ยว่าประธานกกตยอมรับแล้วนะครับว่าใช้ระบบสอบสวนข้อเท็จจริง
อืม
ผมเอาระเบียบมาให้พิยุทธ์ดูว่าว่าเป็นอะไร
อ่าระเบียบเมื่อกุมภาพันธ์ปีหกหก
แต่แต่คนฟังเนี่ยเขาไม่เห็นภาพเขาไม่อาจเข้าใจคราวนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับเอกสารกกตเรื่องการสิ้นสุดของพรรคการเมืองและการเปรียบเทียบปรับที่กกตมาอบรมให้พรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองเมื่อพฤศจิกายนหกหกที่ผ่านมาด้วย
อืม อืม
และถ้าเกิดคุณดูใน flow chart เนี่ยคุณจะเห็นชัดเจนอันที่หนึ่ง จากอันที่มันบนสุดมันเขียนว่ามาตราเก้าสิบสองเนี่ยมันมีสอง
อ่า
track หรือเปล่ามันมี track หนึ่งไปภูมิใจไทย
อืม
track หนึ่งไปก้าวไกลหรือเปล่า
ไม่มี
มันลงมาตรงอันเดียวกันที่นายทะเบียนพรรคการเมืองถูกไหมเป็นวิธีเดียวถูกไหมครับ
เป็นวิธีเดียว กกตจะไปแยกสองแบบไม่ได้
อ่า ถูกต้อง
อืม
คราวนี้มันไปซ้ายหรือมันไปขวาถ้ามันสีแดงไปซ้ายเนี่ยก็เห็นว่ามีหลักฐานมีข้อมูลเพียงพอ
อืม
ถ้าลงมาบอกว่ายุติคำร้องก็คือยุติคำร้องแต่ของผมนี่คือเขาดำเนินการต่อพอดำเนินการต่อเขาลงมาตรงกลางสไลด์ที่มันสีแดงว่าให้ตั้งบุคคลรวบรวมข้อเท็จจริงตามที่ประธานพูด
อืม ครับ
เสร็จแล้วลงมาที่ผมวงไว้ในเส้นประสีแดงมันเขียนไว้ว่าอะไรครับ
อืม
ว่ามันต้องเปิดโอกาสให้ผู้ถูกร้องหรือพรรคการเมืองได้รับฟังข้อเท็จจริงได้โต้แย้งและได้แสดงหลักฐานของฝั่งตน
อืม
ซึ่งก่อนนะแล้วก่อนที่จะส่งกระบวนการต่อไปว่าจะฟ้องไม่ฟ้องแต่อย่างไรเพราะฉะนั้นใน
อืม
flow chart ของกกตเองที่มาจากการสัมมนามันสอดคล้องกับระเบียบที่อยู่ในราชการนุเบกษา
อืม อ่าที่คุณพิธาถือมาเนี่ย
แต่ ครับ
คือดำเนินการจะต้องต้องให้ผู้ถูกร้องหรือพรรคการเมืองนั้น
ครับ
มีโอกาสรับทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอ
ครับ ครับ
และมีโอกาสได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตน
ถูกต้องครับ
ก่อนมีการรวบรวมข้อเท็จจริงต่อนายทะเบียนพิจารณา
ซึ่งซึ่งนัยยะสำคัญของมันคืออะไรครับคือไม่ให้กกตใช้ดุลพินิจของตัวเองมากจนเกินไป
อืม
ต้องมีส่วนร่วมต้องมีการถ่วงดุลซึ่งผมอะ ไล่กลับไปดูถึงรัฐธรรมนูญสี่สิบรัฐธรรมนูญห้าสิบเลยนะเขาก็เขียนไว้อย่างนี้ว่ากกตดำเนินการคนเดียวไม่ได้มันต้องมีอัยการมาร่วมด้วยหรือต้องมีโอกาสให้นั่นอย่างนี้
อืม อืม
อันนี้เนี่ยก็เป็นระเบียบใหม่ที่เพิ่งทำมาเมื่อปีหกหกสำหรับรัฐธรรมนูญหกสิบที่ตอนอนาคตใหม่ไม่มีตอนไทยรักษาชาติไม่มีแต่ก้าวไกลมีอันนี้เพราะฉะนั้นกระบวนการยุบสองอันนี้คุณต้องแยกออกจากกันไม่เหมือนกันคุณทำเหมือนเดิมไม่ได้ว่างั้นเถอะ
คือพูดง่ายๆคือคุณ พิธาคุณชัยธวัชกำลังบอกว่าการยุบพรรค ทำได้ด้วยวิธีการตามระเบียบนี้ทางเดียว
ใช่ครับคือคือคือ
กฎหมาย
เพราะกกตออกมาเอง
คือการ
ถูกต้อง
มันไม่ได้มีกรณีที่ต่างกันระหว่างกรณียังต้องรวบรวมหลักฐานหรือกรณีศาลวินิจฉัยเอาไว้
ครับ
กกตยังไงก็ต้องทำตามระเบียบของตัวเอง
ถูกต้องครับ
แล้วแจ้งกับบรรดาพรรคการเมืองต่างๆแล้ว
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
คือการใช้ การร้องยุบพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง ของกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
มันต้องใช้ประกอบกับมาตรา เก้าสิบสาม และระเบียบที่กกต.ออกมาเท่านั้น
อืม
จะไปใช้ตามมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ย แยกเป็นเอกเทศเลยไม่ได้
อืม
นะครับมันก็แค่นี้เองนะครับซึ่งจริงๆในตอนที่
อืม
ในคดียุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
ก็ไม่ได้มีการบอกว่า เก้าสิบสอง กับ เก้าสิบสาม แยกเป็นเอกเทศได้นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ย
ไปใช้เรื่องอื่น
กกต.ก็โต้แย้งแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยเห็นว่า กกต.เนี่ยปฏิบัติตามมาตรา เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม และระเบียบถูกต้องแล้ว
อืม
นะครับ ไม่ได้
คราวนี้เนี่ยคุณก็จะต้องแย้งไม่ใช่คุณต้องแย้งคุณแย้งไปแล้ว
แย้งไปแล้ว
ในในคำชี้แจงว่ากกต.ไม่ปฏิบัติตามระเบียบ ซึ่งมีกำหนดไว้ชัดเจน ถูกไหม
กระบวนการร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ใช่ถูกแล้วไม่
อ่า
จบที่ประโยคนี้
ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าไม่ได้ทำตาม
คือ
มาตรา เก้าสิบสามและไม่ทำตามระเบียบแล้ว
คือถ้าอันนี้ถ้าศาลฟังนี่ก็เป็นอันตกไปเลยนะ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งก็คล้ายๆกับในอดีตหลายๆพรรคที่ที่
คือ คือถ้าประธานกกต.ผมผมเห็นในข่าวเนี่ยบอกว่าก็คือประธานกกต.บอกว่าคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่แล้วเนี่ย
รอด
อืม
นะครับ เป็นหลักฐานอันควรเชื่อแล้วของกกต.ผมผมไม่มีปัญหานะ
อืม เออ
ถ้ากกต.คิดว่าอันนี้ คำวินิจฉัยอย่างเดียวเป็นหลักฐานแล้วกกต.เชื่อแต่กกต.ต้องเอาอันนี้มาเป็นข้อเท็จจริงในกระบวนการให้มีเกิดการ
อืม
รวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็มาแจ้งข้อกล่าวหาเราให้เราไปโต้แย้งเสร็จปุ๊บนายทะเบียนก็เสนอรายงานไปยังกกต.กกต.ก็จะเชื่อก็ได้ไม่มีปัญหา
อ๋อ คือก็มาบอกว่าให้ทำตามกระบวนการตามระเบียบเถอะ
ถูกครับ
ถูกต้อง
แล้วบทสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปตามระเบียบ
ต้องหรือหรือถ้าพูดภาษาให้ประชาชนเข้าใจก็คือคราวที่แล้วคุณอนุโลมแต่คราวนี้คุณอนุโลมไม่ได้นะเพราะว่ามันมี
ถูกครับ
procedure อยู่
มีระเบียบที่ออกมาแล้ว
ถูกต้อง
ถูกครับ
เมื่อกุมภาพันธ์ปีหกหก
คุณจะทำตามใจคุณไม่ได้เหมือนอดีตที่จะบอกอย่างนี้
อ๋ออันนี้เป็นข้อที่เออถ้าชาวบ้านทั่วไปก็จะไม่ได้รับรู้
ครับครับก็อันนี้เป็นข้อกฎหมายแล้วก็เป็นระเบียบ
อันนี้เป็นเหตุเพราะว่าที่เราฟังมาก่อนหน้านี้เหมือนกับมีสองแบบ
อืม
แบบที่เปรียบเทียบกันตอนนี้เหมือนภูมิใจไทยแบบหนึ่ง
อืม
แบบของก้าวไกลแบบหนึ่ง
อืม
อันนี้คุณบอกไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมันไม่มี
อืม
มันมีแบบเดียว
อืม
คือต้องทำตามระเบียบนี้
อืม
ถ้าเป็นการยื่นยุบพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง มีอันเดียว
อ่ะ ซึ่งของก้าวไกลก็ยื่นยุบพรรคตามมาตรานี้
ใช่ครับ
เก้าสิบสองและเก้าสิบสาม
อ่ะ
คือขอให้เชิงอรรถกับประชาชนไว้นิดนึงมาตราเก้าสิบสองเนี่ยคือข้อหา
อืม
มาตราเก้าสิบสามเนี่ยคือวิธีการในการดำเนินข้อหาของเก้าสิบสองเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ประกอบกัน
อืม ครับ อืม
มันแยกออกมาเป็นเอกเทศอย่างที่ประธานพูดอย่างนี้ไม่ได้
อ่ะอันนี้คือเรื่องของข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายร่วมกัน
ครับ
ที่คุณได้ชี้แจงไปที่ศาล
ครับ
อ่าอันนี้คือเรื่องกระบวนการไม่ชอบด้วยกฎหมายเรื่องข้อเท็จจริงก็อีกประเด็นหนึ่ง
อ่า
เป็นหนึ่งในเก้าข้อต่อสู้
อ่าทีนี้